สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา มีคนไทยจำนวนมากมาย ที่ส่งข้อความเข้ามาในกลุ่มคนไทยในสหรัฐอเมริกา อยากมาทำงานที่อเมริกาจังเลย อยากมาอยู่อเมริกาจังเลย ก่อนที่จะมาอยู่อเมริกาได้ สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือวีซ่า การเข้ามาในอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คือการได้วีซ่าเข้ามา วันนี้จะพามารู้จัก วีซ่าเข้าอเมริกา วีซ่านั้นคืออะไร มีวีซ่าอะไรบ้าง ที่คุณสามารถจะขอแล้วเข้ามาอยู่ในอเมริกา หรือมาเที่ยวที่อเมริกาได้ มาเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงในเว็บไซต์นั้น แค่เขียนลงไปเลยค่ะ ว่า Visa to USA คุณก็จะได้เข้ามายังเพจนี้ ในเพจนี้เป็นภาษาอังกฤษป้าอ้อยไม่แน่ใจค่ะว่าแปลงเป็นภาษาไทยได้ไหม แต่หากคุณจะมาที่นี่ คุณก็น่าจะมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษบ้าง เพราะเชื่อว่าอย่างน้อย คนที่จะไปเที่ยวเมืองนอก ก็ควรจะพออ่านออกและเขียนได้ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้ว มีเรื่องราวให้อ่านมากมายทีเดียวค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Visa to USA มารู้จักวีซ่าเข้าอเมริกากันก่อนเลยค่ะ พลเมืองของต่างชาติของต่างประเทศที่ต้องการที่จะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวอย่างสหรัฐอเมริกา คุณจำเป็นจะต้องมี US Visa ซึ่งเป็นการประทับตาลงในหนังสือเดินทางของคุณ หนังสือเดินทางซึ่งออกโดยประเทศต้นทางของพลเมืองที่ต้องการไปท่องเที่ยว และผู้ท่องเที่ยวในต่างประเทศ อาจจะมีคุณสมบัติที่สามารถเดินทางเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาโดยไม่มีวีซ่า หากพวกเขาเหล่านั้นมีคุณสมบัติที่จะได้วีซ่า free travel วีซ่า free travel จะต้องเข้าไปดูกันว่าคุณสมบัติต่างๆ นั้นมีอะไรแล้วทำไมเขาถึงได้วีซ่า free travel ในวันนี้คงจะพูดกันแค่หัวข้อ บางหัวข้อเท่านั้น หากต้องการทราบรายละเอียด เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ US Visa ได้เลย วีซ่าที่จะสามารถเดินทางเข้าไปในอเมริกาได้มีใหญ่ๆ หลักใหญ่ๆ ดังนี้ Tourist Visa หรือ Visit คือการท่องเที่ยวและการไปเยี่ยม Study and Exchange คือการศึกษาและนักเรียนแลกเปลี่ยน Business คือท่องการวีซ่าในการทำงาน Immigrant คือผู้อพยพ Employment คือการว่าจ้าง นี่คือ 5 วีซ่าใหญ่ๆ เรามาดูกันว่าแต่ละวีซ่ามีสาระว่าอย่างไรบ้าง อันแรกคือ Tourism and Visit Tourism and Visit เป็นวีซ่าท่องเที่ยวสำหรับคนต่างชาติที่ต้องการเดินทางเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา คุณจะต้องขอวีซ่าที่เรียกว่า B2 หรือเป็นวีซ่า Combine B1 และ B2 คือไปเยี่ยมและไปท่องเที่ยว ยกเว้นในกรณีที่คุณมีคุณสมบัติ ที่เรียกว่า Visa Waiver Program ซึ่ง Visa Waiver Program ก็จะต้องไปศึกษารายละเอียดอีกทีว่าวีซ่านั้นคืออะไรและมีเงื่อนไขอย่างไร อีกวีซ่าหนึ่งคือ Study and Exchange วีซ่าประเภทนี้จะเป็นในเรื่องของการให้การศึกษา ทางอเมริกายินดีต้อนรับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาจากต่างแดน และเป็นนักศึกษาประเภทที่เรียกว่าแลกเปลี่ยน แต่อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะมีการขอวีซ่า นักเรียนและนักศึกษาแลกเปลี่ยนเหล่านี้ จะต้องได้รับการอนุมัติโดยโปรแกรมสปอนเซอร์หรือเจ้าของโครงการที่มีสิทธิ์และมีคุณสมบัติตามที่ทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริการะบุไว้ อีกวีซ่าประเภทหนึ่งคือเรื่องของ Business ผู้ที่จะเข้ามาทำการเกี่ยวกับ Business นั้นจะต้องได้รับวีซ่าประเภท B หรืออาจจะมีคุณสมบัติที่สามารถฟรีวีซ่าที่เรียกว่า Visa Waiver Program ตามรายละเอียดของการระบุการได้รับวีซ่านี้ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขวีซ่าของสหรัฐอเมริกาเช่นกัน วีซ่าอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า Immigrant วีซ่าประเภทนี้ยังมีประเภทย่อยอยู่อีกหลายชนิด เช่น Family Based อย่างป้าอ้อยมาเป็นวีซ่าคู่หมั้น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวีซ่า Family Based นอกจากนี้ก็ยังเป็น Employment Employment นี้เป็นการให้วีซ่าเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามาเป็นพนักงานประจำอยู่ที่นี่ หรือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการและมาลงทุน นอกนั้นก็จะมี Adoption คือการรับเด็กเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมจากนอกประเทศอเมริกา Special Immigrant Diversity Visa และ List of All Visa รายละเอียดนี่คือหัวข้อคร่าวๆของเกี่ยวกับวีซ่า ซึ่งจะต้องเข้าไปอ่านและหาข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ว่าคุณสมบัติผู้ที่จะได้จะต้องเป็นอย่างไร และมีเงื่อนไขอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ อย่างน้อยก็ได้แนวทางและคำแนะนำว่าวีซ่าอเมริกาเป็นอย่างไรบ้าง อยากมาก็มาแบบถูกกฎหมายด้วยการขอวีซ่า อ้อ มันยังมีวีซ่าอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าลอตโต้วีซ่า ซึ่งป้าอ้อยก็ไม่ได้เอารายละเอียดอะไรมาให้ เพียงถ้าหากคุณสนใจก็เข้าไป search หา ในเว็บไซต์ที่ป้าอ้อยพาเพื่อนๆมาดูนี้ ก็มีเรื่องราวและสาระอีกมากมาย ที่เราสามารถกดเข้าไปอ่านได้อีกหลายๆคอลัมน์ทีเดียว สิ่งที่เอามาก็เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นำมาให้เพื่อนๆได้ทราบ หวังว่าทุกคนที่ต้องการที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ หรืออยากจะมาเที่ยวที่นี่ ได้สมปรารถนาในการเดินทาง และได้สมปรารถนาในการขอวีซ่าเพื่อเข้ามาท่องเที่ยวอย่างที่แห่งนี้ หากเราเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย เรากลับออกไปอย่างถูกกฎหมาย เราก็จะมีโอกาสในครั้งต่อๆไป และเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยรุ่นหลังๆ ที่อยากจะเข้ามาที่นี่ ไม่ต้องถูกตรวจสอบกันอย่างมากมาย ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ